เจ้าสาวหายตัวไปเพียงไม่กี่วันหลังแต่งงานภาพถ่ายของสามีเมื่อซูมเข้าเผยความลับชวนขนลุก ในคืนที่เงียบสงัดกลิ่นหอมจางของดอกมะลิลอยมากับลมเย็นของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เสียงระฆังลมกระทบกันเบาๆหน้าเรือนไทยโบราณที่เพิ่งกลายเป็นบ้านใหม่ของพัฒมนและกรวัตรคู่บ่าวสาวที่เพิ่งเข้าพิธีสมรสไปเมื่อไม่กี่วันก่อนบ้านไม้หลังนั้นเคยเงียบเหงามานานหลายปีก่อนที่กรวัตรจะตัดสินใจบูรณะใหม่เพื่อใช้เป็นเรือนหอหลังแต่งงาน วันแต่งงานของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสุขเสียงหัวเราะจากเพื่อนฝูงและญาติมิตรยังคงดังก้องในความทรงจำแต่เพียงสามวันถัดมาพัฒมนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีจดหมายไม่มีการเก็บของไม่มีแม้แต่ร่องรอยการต่อสู้หรือข้าวของถูกรื้อค้นตำรวจในพื้นที่เริ่มทำการสืบสวนแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใด หาหะ กรวัตรแทบไม่หลับไม่นอนเขานั่งดูภาพถ่ายจากวันแต่งงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับพยายามจะหาคำตอบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในภาพและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ในขณะที่กรวัตรซูมเข้าไปในภาพถ่ายหนึ่งที่ถ่ายหน้าบ้านภาพที่มีพัฒมนยืนยิ้มอย่างมีความสุขเขากลับสังเกตเห็นเงาบางอย่างในบานกระจกหน้าต่างชั้นบนมันไม่ใช่เงาของแขกหรือญาติใดๆมันดูเหมือนเป็นร่างของหญิงสาวอีกคนหนึ่งผมยาวสีดำยาวปิดหน้ายืนจ้องมองออกมาด้วยท่าทางเย็นชา กรวัตรรู้ดีว่าห้องนั้นควรจะว่างไม่มีใครควรอยู่ตรงนั้นในวันแต่งงานเขารู้สึกหนาวเยือกไปถึงกระดูกราวกับเงานั้นกำลังจ้องมองเขาผ่านกระจกมาถึงตอนนี้ ด้วยความกระวนกระวายเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านนั้นในยามค่ำคืนจุดตะเกียงน้ำมันแล้วเดินขึ้นบันไดไม้เก่าที่ส่งเสียงเอ็ดอาร์ทุกย่างก้าวหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาเปิดประตูห้องที่เห็นในภาพเฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกคลุมด้วยผ้าขาวแต่ทุกอย่างเงียบสงบเกินไป กระทั่งเมื่อเขาส่องไฟไปยังมุมห้องกรวัตรก็พบกล่องไม้ใบหนึ่งวางอยู่ใต้โต๊ะเตี้ยฝุ่นจับเขาหยิบมันขึ้นมากล่องไม้สลักลวดลายโบราณดูเหมือนจะมีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีภายในกล่องมีภาพถ่ายเก่าๆหลายใบเป็นภาพของหญิงสาวในชุดไทยโบราณหน้าตาเหมือนพัฒมนอย่างน่าประหลาดใจ แต่ที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่าคือภาพถ่ายสุดท้ายภาพนั้นคือภาพของพัฒมนเองยืนอยู่หน้าเรือนไทยถ่ายเมื่อเกือบเจ็ดสิบปีก่อน กรวัตรวางภาพลงด้วยมือที่สั่นเทาคำถามมากมายถาโถมเข้ามาในหัวภรรยาของเขาคือใครกันแน่ แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนหรือเขาเพิ่งแต่งงานกับวิญญาณที่ยังไม่หมดเวรกรรม เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นล่าง กรวัตรชะงักนิ่งเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจากชั้นล่างไม่ได้มาจากใครที่เขานัดไว้ไม่มีใครควรอยู่ที่นี่นอกจากเขามือของเขากำแน่นจนเหงื่อซึมเขาค่อยๆวางกล่องไม้นั้นกลับลงที่เดิมอย่างระมัดระวังและค่อยๆย่องถอยออกจากห้องเสียงฝีเท้ายังคงดังอยู่แต่ช้าลงเหมือนรู้ว่าเขากำลังฟังอยู่ เขาก้าวลงบันไดไม้ทีละขั้นชีพจรเต้นแรงจนน่ากลัวว่าเสียงหัวใจจะดังกลบเสียงฝีเท้านั้นแต่เมื่อเขาก้าวถึงพื้นล่างทุกอย่างกลับเงียบสนิทเงียบเสียจนได้ยินเสียงแมลงกลางคืนกระซิบกับสายลมที่พัดผ่านหน้าต่างไม้เก่า เขาคว้าไฟฉายขึ้นมาจากโต๊ะเล็กข้างฝาส่องไปรอบๆบ้านห้องรับแขกว่างเปล่าไม่มีใครไม่มีเงาไม่มีเสียงทุกอย่างดูเหมือนปกติแต่ในความปกตินั้นกลับมีอะไรบางอย่างที่ผิดแปลกบรรยากาศหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วทั้งที่หน้าร้อนเพิ่งเริ่มต้นอุณหภูมิควรจะอุ่นอบอ้าว ไฟฉายส่องไปยังผนังตรงหน้าห้องครัวแล้วเขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้เขาแทบพำไฟฉายตกลงพื้นรอยมือสีดำสนิทห้าแฉกยาวผิดธรรมชาติลากยาวจากขอบประตูขึ้นไปถึงขอบฝ้ารอยนั้นเหมือนถูกฝังอยู่ในเนื้อไม้ไม่ใช่แค่เปื้อนแต่ราวกับไม้ดูดซับมันไว้ เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่สายตากลับจับจ้องรอยนั้นไว้แน่นราวกับต้องมนต์สะกดและในช่วงเสี้ยววินาทีที่เขาเบือนหน้าหนีเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูเสียงของผู้หญิงเสียงที่คุ้นเคยแต่แผ่วเบาราวกับมาจากปลายหลุม เขาไม่ควรเห็น กรวัตรหันขอบเสียงนั้นชัดเจนเกินไปที่จะเป็นจินตนาการไม่มีใครอยู่ข้างหลังแต่ลมหายใจเย็นเยียบยังคงไหลวนอยู่รอบต้นคอเสียงฝีเท้าข้างบนนั้นกลับมาอีกครั้งคราวนี้เร็วขึ้นหนักแน่นขึ้นเหมือนมีบางอย่างกำลังวิ่งวนอยู่เหนือหัวเขา เขาไม่ทนอีกต่อไปวิ่งออกจากบ้านทันทีโดยไม่ปิดไฟหรือประตูท่ามกลางแสงจันทร์เลือนรางที่ลอดผ่านกิ่งไม้เขาหันกลับไปมองเรือนหลังนั้นและในหน้าต่างห้องชั้นบนเขาเห็นร่างของหญิงสาวในชุดไทยยืนอยู่ผมยาวปิดหน้าเหมือนในภาพถ่ายยืนนิ่งราวกับรูปปั้น กรวัตรรีบไปหาหลวงพ่อทวินพระชราที่วัดท้ายหมู่บ้านผู้ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวบ้านมาเนิ่นนานและเมื่อเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหลวงพ่อเพียงแค่พยักหน้าเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความรู้เหมือนรู้จักเรื่องนี้มานานแล้ว หลวงพ่อนั่นมันอะไรกันแน่กรวัตรถามเสียงสั่นไม่หาย หลวงพ่อถอนหายใจยาวเรือนนั้นมีเจ้าของวิญญาณหญิงสาวผู้ถูกลืม เมื่อกว่าเจ็ดสิบปีก่อนหญิงสาวชื่อแม่พิมพ์เคยอาศัยอยู่ที่เรือนหลังนั้นเธอถูกจับแต่งงานกับชายที่ไม่ได้รักและเมื่อรู้ว่าสามีของเธอมีคนรักอยู่แล้วแม่พิมพ์ตรอมใจและจบชีวิตตัวเองในห้องชั้นบนของเรือนตอนนั้นยังไม่มีใครกล้าซื้อบ้านหลังนั้นมานานหลายสิบปีมีแต่เรื่องเล่าถึงเสียงฝีเท้ากลิ่นดอกไม้ที่ลอยมากลางดึกและภาพผู้หญิงในกระจกที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่กรวัตรไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเพราะตอนเขาซื้อบ้านนั้นผ่านนายหน้ากรุงเทพที่รีโนเวทใหม่หมดจนไร้เค้าร่องของอดีต แต่พัฒมนละหลวงพ่อเธอเป็นใคร หลวงพ่อกลับเงียบไม่ตอบในทันทีแต่ลุกไปหยิบตู้ไม้เก่าๆเปิดลิ้นชักแล้วหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาเป็นสมุดบันทึกเก่ากรอบมีตราปั๊มโรงเรียนหญิงล้วนสมัยรัชกาลที่หก สมุดนี้มีคนเอามาถวายวัดเมื่อสามสิบปีก่อนเขาว่าพบมันในห้องใต้หลังคาเรือนหลังนั้น กรวัตรเปิดสมุดนั้นด้วยมือสั่นไหวตัวหนังสือที่จางลงด้วยกาลเวลาเขียนด้วยลายมือหวัดๆแต่ประโยคหนึ่งกลับชัดเจนขึ้นมาในหัว ถ้าวันใดข้าจะกลับมาขอให้เป็นในร่างที่หัวใจไม่แตกสลายอีกครั้ง หน้าต่อไปมีภาพวาดหยาบๆของผู้หญิงในชุดเจ้าสาวยืนคู่กับชายหนุ่มที่หน้าคล้ายเขาทุกเส้นสายวาดด้วยความคิดถึงเจ็บปวดและมีบางอย่างในภาพนั้นที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากโลกอื่น หลวงพ่อปิดสมุดลงด้วยมือที่สั่นไหว บางทีพัทมนไม่ได้หายไปหลวงพ่อพูดเบาๆแต่เธอไม่เคยอยู่ที่นี่เลยตั้งแต่แรก กรวัตรมองหลวงพ่ออย่างไม่เข้าใจแต่ในใจลึกๆเขาเริ่มรู้สึกถึงคำตอบหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดว่าเขาอาจไม่ได้แต่งงานกับคนแต่กับความทรงจำที่กลับมาทวงคืน ลมแรงพัดเข้ามาทางหน้าต่างของกุฏิเสียงบางอย่างแว่วเข้ามาในหูเขาอีกครั้งเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เขาไม่มีวันลืม เจ้าสัญญาแล้วจะไม่จากข้าไปอีก กรวัตรนิ่งงันหัวใจเขาเต้นรัวไม่เป็นจังหวะกับถ้อยคำที่ดังว่ามาเขาเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าอะไรคือความจริงอะไรคือภาพหลอนเสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เพียงเสียงที่ลอยมากับลมแต่มันแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูกและความทรงจำลึกลงไปในจิตใจราวกับเขาเคยได้ยินมามาก่อนนานมาแล้ว เขาจำเสียงนั้นได้ดีเสียงของพัทมนเสียงที่เคยพูดด้วยกันเสียงที่หัวเราะเบาๆข้างหูในค่ำคืนที่เขากอดเธอไว้ใต้ผ้าห่มมันเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็บอกเขาว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป เจ้าสัญญาแล้วเสียงนั้นมาอีกครั้งชัดเจนขึ้น คราวนี้ดังกว่าก่อนเหมือนคนยืนกระซิบอยู่ข้างหลังจริงๆกรวัตรหันขวับไม่มีใครแต่เขารู้เขารู้ดีว่าเธอยังอยู่ที่นั่นเฝ้าดูเฝ้ารอเฝ้าทวงสัญญา เขาทรุดตัวลงหน้าหลวงพ่อร่างสั่นเทาอย่างสิ้นหวังหลวงพ่อถ้าเธอไม่เคยอยู่จริง แล้วผมใช้ชีวิตกับใครผมนอนกับใครหัวเราะร้องไห้และรักใคร หลวงพ่อมองเขาด้วยสายตาเศร้าลึกซึ้งและเปี่ยมเมตตาบางสิ่งในโลกนี้ไม่ต้องมีตัวตนก็ทำให้เรารู้สึกได้รักได้ผูกพันได้เหมือนกับภาพฝันแต่เจ้าฝันซ้ำกันทุกคืนใช่หรือไม่ กรวัตรนิ่งหัวใจเขาหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่งใช่เขาฝันถึงหญิงสาวคนนั้นทุกคืนตั้งแต่ก่อนพบพัทมนเขาฝันถึงหญิงสาวในชุดไทยเดินมาหาเขาที่เรือนเก่าๆเดียวกันเธอยื่นมือมาหาเขาเธอยิ้มเธอร้องให้เขาตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกอบอุ่นปนเหงาแต่ไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไร หรือว่าเขาพึมพำ หลวงพ่อพยักหน้าเจ้าผูกพันกับนางนานกว่าที่เจ้าคิด กรวัตรเริ่มเข้าใจบางอย่างทีละน้อยไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาเลือกเรือนนั้นทั้งที่มีบ้านอื่นอีกมากมายให้เลือกไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาพบพัทมนในวันที่เขาฝันถึงหญิงสาวอีกครั้งในคืนก่อนหน้าและไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาหลงรักเธอเร็วอย่างประหลาด เขากลับไปที่เรือนอีกครั้งในคืนวันนั้นมือถือสมุดบันทึกเก่าที่หลวงพ่อให้หัวใจของเขาสั่นสะท้านแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่เขาเดินผ่านประตูเก่าที่ส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตบรรยากาศเงียบสงัดราวกับทุกสิ่งกำลังรอเขาอยู่ เขาเดินขึ้นไปยังห้องบนสุดเปิดประตูเข้าไปภายในห้องนั้นมืดและเย็นกว่าปกติแม้จะไม่มีเครื่องปรับอากาศไม่มีลมแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศบางเบาเย็นเฉียบจรดผิวกาย เขาจุดเทียนเล่มหนึ่งแล้ววางไว้กลางห้อง จากนั้นหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดไปยังหน้าที่มีภาพหญิงสาวชุดเจ้าสาววาดด้วยหมึกจางๆแล้วพูดออกไปอย่างชัดถ้อยชัดคำ ถ้าเจ้าฟังอยู่ข้าขอโทษข้าจำไม่ได้ว่าข้าเคยสัญญาอะไรไว้แต่ถ้ามันสำคัญกับเจ้าข้ายินดีรับฟังอีกครั้ง เงียบ เงียบอย่างน่ากลัวเทียนเล่มนั้นไหววูบเล็กน้อยแสงของมันสะท้อนให้เห็นบางอย่างบนฝาผนังตรงข้ามเป็นเงาเงาของหญิงสาวยืนอยู่หลังเขาใกล้มากมากเสียจนเขาได้ยินเสียงหายใจเบาๆเขาไม่หันหลังไปเขารู้ว่าไม่จำเป็นเธออยู่ตรงนั้นอยู่กับเขา ข้ายังรักเจ้าเสียงนั้นกล่าวช้าๆละมุนละไมแต่เจือปนด้วยความเศร้าแม้เวลาผ่านไป เจ้าอาจลืมแต่ข้าไม่เคยไปไหน แล้วพัทมนคือเจ้าเขาถามทั้งที่น้ำตาเริ่มเอ่อล้น เสียงนั้นเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเบาๆข้าคือเงาของหญิงที่เจ้าผูกพันคือคำสัญญาที่เจ้าลืมคือความรักที่ไม่เคยได้รับการปลดปล่อย เทียนดับลงทันทีราวกับมีลมหายใจแรงเป่ามันจากด้านหลังความมืดปกคลุมรอบกายเขาทันใดแต่เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปเขาแค่รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในหัวใจเริ่มคลี่คลายบางอย่างที่ถูกฝังไว้ในจิตใต้สำนึกถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง มือเย็นเฉียบแตะที่บ่าของเขาเบาๆช้าๆพร้อมเสียงกระซิบสุดท้ายที่ฟังดูเหมือนจะไกลออกไปทุกขณะ อย่าลืมข้าอีกกรวัตร กรวัตรนั่งอยู่ในความมืดนั้นนานหลายชั่วโมงราวกับเวลาถูกแช่แข็งไม่มีแสงไม่มีเสียงมีเพียงสัมผัสของความรู้สึกบางอย่างที่ยังห่อหุ้มรอบกายเขาความเงียบไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปแต่กลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยนความคิดถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งจนเกินจะอธิบายเป็นคำพูด เมื่อแสงแรกของเช้าวันใหม่หลอดผ่านช่านช้างชัยของหน้าต่างเขาลุกขึ้นยืนเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันยาวนานภายในใจเขาเงียบสงบกว่าที่เคยเป็นไม่ใช่เพราะเรื่องทั้งหมดเป็นแค่ภาพลวงตาแต่เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้บางครั้งไม่ได้ถูกมองเห็นด้วยตาหรือพิสูจน์ด้วยเหตุผลหากแต่อยู่ในสายใยบางๆที่เชื่อมโยงหัวใจสองดวงเอาไว้แม้จะอยู่คนละภพภูมิก็ตาม กรวัตตัดสินใจทำสิ่งที่เขารู้ว่าจำเป็นเขานำกล่องไม้เก่าภาพถ่ายและสมุดบันทึกไปยังต้นโพใหญ่ข้างวัดตรงจุดที่หลวงพ่อบอกว่าเป็นที่ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ผูกพันกับอดีตเขาวางทุกอย่างลงในเบื้องหน้าจุดธูปสามดอกหลับตาและพูดออกมาด้วยเสียงมั่นคงแต่นุ่มนวล หากความรักของเรายังมีอยู่จริงหากเจ้ารอข้ามานานถึงเพียงนี้วันนี้ข้าขอปล่อยเจ้าไปขอให้เจ้าได้พบแสงสว่างได้เกิดใหม่ในภพภูมิที่ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องรอไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป สายลมเย็นพัดมาในจังหวะนั้นละอองถูกปล่อยเป็นเส้นคดเคี้ยวราวกับมีชีวิตม้วนตัวขึ้นฟ้าอย่างอ่อนช้อยท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่สาดกระทบใบโพให้เป็นประกายเขารู้เธอรับฟังแล้วและเธอกำลังเดินจากไป หลายเดือนผ่านไปกรวัตยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่เรือนเก่าแห่งนั้นแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปบ้านที่เคยเย็นเยียบกลับอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาดกลิ่นมะลิที่เคยโชยมาตอนค่ำหายไปเสียงฝีเท้าเงียบลงกระจกทุกบานไม่สะท้อนภาพใครอีกแล้วมีเพียงเงาของเขาและเสียงหัวใจที่สงบลงอย่างแท้จริง แต่คืนหนึ่งระหว่างที่เขานั่งเขียนบันทึกอยู่ใต้แสงเทียนเขาเหลือบไปเห็นซองจดหมายเก่าๆซองหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะทั้งที่เขามั่นใจว่าเมื่อครู่มันยังไม่อยู่ตรงนั้น มือเขาสั่นเมื่อเปิดออกข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียวตัวอักษรหวัดหวัดบรรจงเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี ข้าขอบใจที่ไม่ลืมคำสัญญา ข้าขอบใจที่ยังรักแม้ในความมืดมน ข้าขอบใจที่ปล่อยข้าให้เป็นอิสระ และเมื่อถึงวันหนึ่ง หากพรหมลิขิตยังมีอยู่จริง เราจะพบกันอีก ในเวลาที่ดวงใจไม่ต้องร่ำไห้ เขาอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกน้ำตาซึมที่หางตาไม่ใช่เพราะเศร้าแต่เพราะหัวใจอบอุ่นอย่างประหลาดจดหมายนั้นคือคำลาจากที่อ่อนโยนที่สุดคำลาที่ไม่ทิ้งไว้ด้วยความแค้นหรือเจ็บปวดแต่ด้วยความเข้าใจและรักแท้ที่แท้จริง เขาเก็บจดหมายนั้นไว้ในกล่องไม้ใบเดิมและนำมันไปฝังใต้ต้นโพต้นเดิมที่เขาเคยทำพิธีเหมือนฝังความรักไว้ในแผ่นดินให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้โดยไม่มีพันธนาการอีกต่อไป หลายปีต่อมาเรื่องราวของเรือนเก่าและหญิงสาวลึกลับในภาพถ่ายกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในหมู่บ้านนักท่องเที่ยวบางคนแวะเวียนมาเยือนด้วยความอยากรู้อยากเห็นบางคนเล่าว่าเคยได้กลิ่นมะลิแผ่วเบาในคืนเดือนหงาย บางคนบอกว่ารู้สึกถึงเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยแวบผ่านบานหน้าต่างแต่ไม่มีใครหวาดกลัวอีกต่อไปมีเพียงความสงบนิ่งและอารมณ์โหยหาเล็กๆที่อบอวลในบรรยากาศ กรวัตใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ได้แต่งงานใหม่เขาเขียนหนังสือบันทึกเรื่องราวความรักที่เหนือกาลเวลาเผยแพร่ในชื่อพัทมนเจ้าสาวจากภาพฝันและมันกลายเป็นหนังสือที่ครองใจผู้อ่านทั่วประเทศ วันหนึ่งเขานั่งมองภาพพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่ชานเรือนดวงตาเขาหยีลงเล็กน้อยตามแสง แต่ในวินาทีนั้นเขาเห็นเงาร่างหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านสวนหน้าบ้านผมยาวสยายชุดไทยสีงาช้างสะบัดเบาๆยามย่างก้าวเธอหันมามองเขาเพียงชั่วพริบตายิ้มบางๆแล้วจางหายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีอยู่ แต่กรวัตรู้ดีว่าครั้งนี้ไม่ใช่ลวงตาไม่ใช่ความหลอนไม่ใช่วิญญาณ มันคือคำสัญญาใหม่ที่ยังคงอยู่ในสายลม และเขายิ้มกลับไปให้กับรักแท้ที่ไม่มีวันตายและการพบกันครั้งใหม่ในชาติภพใดภพหนึ่งที่เขาเชื่อว่าจะต้องมีจริง